สวัสดีชาวสวน <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> เป็นชาวสวนนะคะ เป็นชาวสวนบ่แม่นชาวเกาะเด้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่แวะมาให้กำลังใจหวึ่งนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่จอดไว้ให้นะคะ งามแม่นบ่ งามนะต้นดอกไม้คือโอ๊ย อยู่ที่หลังบ้านนะสวยงามมาก คือ ตอนเช้าแล้วหวึ่งจะนั่งตรงที่บันไดนี่นะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟนะ ดื่มกาแฟแล้วก็มองดูสวนนะนั่งดูสวน แบบ อิ่มเอิบใจมาก <laughs> คือแบบอิ่มเอิบมากนะคะ สดใส <laughs> สดใสกันนะชุดสาวสวน <laughs> เออมัน มีโอกาสได้ใส่นะ มันมีโอกาสได้ใส่ก็เลยใส่วันนี้เนี่ย เพราะว่า กลัวมันจะหนาวอีก <laughs> กลัวจะไม่ได้ใส่ <laughs> ก็เลยรีบเลยนะรีบเอามาใส่เลยนะ ขอบคุณมากนะคะ ทางนี้ก็สวยนะ นี่ เห็นไหม ส่วนที่ทำไป2 เดือนก่อนนะทุกคนเห็นไหม คือตอนนี้คือมีสีสันแล้ว มีดอกไม้เป็นเยอะมากนะคะ <coughs> อ้อมแอมนะคะ อ้อมแอมหลังบ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ สวนหลังบ้านของหวึ่ง BK Channel นะคะ เป็นคนที่ ชอบ ดอกไม้ชอบปลูกมากนะคะ ถ้าแดดออกมานี่สวยนะ อุณหภูมิเท่าไหร่ วันนี้20 เท่าไหร่เนาะวันนี้ ประมาณ20นี่แหละ <laughs> พี่โมบายยังบ่ <laughs> พี่โมบายนี่ยังบ่ทันได้ไปเลยว่ะยังเดี๋ยวซ่อมเบิ่งอยู่เด้อว่ะ <laughs> ยังซ่อมเบิ่งอยู่เด้อนะเอ้ย ขอบคุณมากนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านของหวึ่ง BK Channel นะคะ สวัสดีคุณโมบายนะคะ พี่ตีมสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ๆ โมบายสวัสดีค่ะ เห็นเก้าอี้สองอันนั้นไหมทุกคน <laughs> เก้าอี้สองอันนะคะ แล้วก็โต๊ะเนาะตั้งแต่ลูกของหวึงสองคนนะ ตั้งแต่ลูกของหวึงสองคน เขาตัวเท่าหลานพี่มานิดเนี่ย <laughs> คือตอนนี้เขาแบบเขา <laughs> สวัสดีค่ะเจ๊ติมนะคะ ตอนนี้เขาโตหมดเลยนะหวึงยังเก็บรักษาไว้อยู่นะ เพราะว่าปกติแม่ทำสวนลูกก็จะออกมาช่วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไม้ขอบคุณมากนะคะอ่ะเฮ้ยโมบายหายไปไหนมานะคะ <laughs> หวึงก็เก็บไว้นะทุกคน ยังอีกเยอะนะคะ ซ่อมเบิงอยู่เด้อหัวเราะนะคะอ้าวซ่อมเบิงอยู่เด้อเป็นไข่นะมาซ้อมเบิงมาซ้อมเบิงแล้วก็หัวเราะอีกคักแน่เด้อซ้อมเบิงอยู่เด้อต้องเป็นพี่ลายแน่ๆซ้อมเบิงอยู่เด้อ <coughs> ซ้อมเบิงอยู่เด้อเนี่ยเอ้ยเราก็เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับเจ๊ติมนะคะ อ่านใหม่อ่านใหม่เอาอ่านอาเฮียมันว่า <laughs> อาเฮียนึกว่าอาเฮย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  <laughs> อาเฮียใช่ไหมโอ้ยดอกข้อยก็อ่านเป็นภาษาลาวข่อยพู้นแหล้วน่ะมันอาเฮยได้นะไปเขียนนะนะ <laughs> อาเรีย <laughs> อาเฮียสวัสดีพี่ไม้นะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ <laughs> ไม่ข้อยก็ไปอ่านภาษาบ้านข่อยพู้นแหละเนาะเขียนแบบสั้นเด้ข้อยก็ว่าอาเฮยอาเฮยแล้วบ่แม่นได้อาเฮีย <laughs> เห็นบ่บ่แม่นว่าคนเขียนผิดแต่อ่านนี่ได้อ่านผิดนะ <laughs> ผู้อ่านนี่อ่านผิดนะคะ <laughs> พี่ไม้นะคะ